หยอดลงไป สองถึงสาม หยดนะครับคลึงใบหูของน้องเบาๆแบบนี้ เพื่อที่จะให้น้ำยาเข้าไปกำจัดไรหูชั้นในนะครับอันตรายมากนะครับขี้หูไรหูพวกนี้จะทำให้น้องทรมานแบบไม่รู้ตัวเลยนะครับทุกคนน้องแมวบ้านไหนมีอาการคันหูเกาหูบ่อยๆก็เปิดหูของน้องดูนะครับนี่ตัวนี้ดูนะครับขี้หูไรหูเพียบเลยนะครับแล้วมีกลิ่นเหม็นด้วยครับทุกคนอย่างนี้เราต้องทำความสะอาดหูให้น้องนะครับเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดหูด้วยวิธีง่ายและวิธีที่ดีที่สุดครับผมจะใช้น้ำยาหยอดหูสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับเป็นของแบรนด์ไทยโยโย่เพชรสามารถใช้ได้กับทั้งน้องหมาน้องแมวนะครับตัวนี้สัตวแพทย์แนะนำนะครับทุกคนหยอดลงไป สองถึงสาม หยดนะครับแล้วก็คลึงใบหูของน้องเบาๆแบบนี้ เพื่อที่จะให้น้ำยาเข้าไปกำจัดไรหูชั้นในนะครับน้ำยาตัวนี้จะเป็นสูตรอ่อนโยนนะครับทุกคนไม่ระคายเคืองต่อหูของน้องนะครับเช็ดหูของน้องได้เลยแบบนี้นี่นะครับก็เช็ดตามซอกหูของน้อง นี่นะครับก็พวกขี้หูไรหูนะครับ นี่นะครับดูครับทุกคน ขี้หูไรหูเพียบเลยนะครับจากที่เราหยอดทำความสะอาดหูให้น้องเรียบร้อยแล้วนะครับหูน้องก็สะอาดมากขึ้นนะครับพวกขี้หูไรหูกลิ่นเหม็นก็หายไปตัวนี้ใช้ดีเลยอยากให้ทุกคนเอาติดบ้านเอาไว้นะครับเดี๋ยวผมปักตะกร้ามาให้ใครสนใจก็ตามเข้าไปกดได้เลยครับ
Wow.